สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับใครๆก็เข้าครัวแล้ววันนี้ผมนะครับมีเมนูสำหรับคนที่ทานผักยากนะเราจะหลอกให้ทานผักด้วยเมนูนี้นะครับซูกินี่ไม่ใช่ต้องชื่อเต็มต้อง Baked Zucchini ITA นะครับก็คือผมจะเอาซูกินี่ทั้งลูกเลยนะฮะมาผ่าครึ่งคว้านไส้ในออกนะครับแล้วก็ยัดไส้ด้วยไส้กรอกอิตาเลียนอ่า Italian sausage นะครับแล้วก็เอาไปอบคุณผู้ชมหน้าตาจะออกมาดูดีขนาดไหน อย่างแรกมาดูส่วนผสมกันเลยจ้ะ อย่างแรกเลยครับคุณผู้ชมผมมี Italian sausage นะครับ ง่ายๆเลยคุณผู้ชมก็ไส้กรอกอิตาเลียนนะฮะซื้อได้ตามซูเปอร์นี่แหละครับมีซูกินี่นะครับเลือก ลูกที่มันมีรูปร่างสวยๆนิดนึงเพราะว่าอันนี้เราจะ อบเขาทั้งลูกเลยนะมาผ่าครึ่งนะครับมีแซนด์วิชชีสนะครับฮาลาเปโน่นะครับนี่คือออริกาโน่สดนะครับ เกล็ดขนมปังนะครับผม เนื้อบดนะครับ นี่คือเม็ดทับทิมนะฮะพอดีวันนี้มีเยอะฮะแล้วเอามาแต่งจานด้วยคุณผู้ชมแล้วก็รสหวานนิดๆของเขาเนี่ยมาช่วยตัดรสชาติเค็มๆคาวๆของจานนี้ให้ให้สดชื่นยิ่งขึ้นแล้วก็มีปาปริก้าคุณผู้ชมแค่นี้เองคุณผู้ชมเริ่มกันเลย เอาละครับคุณผู้ชมมาอย่างแรกเลยนะครับผม กรีด Italian sausage นะครับแล้วบีบเอาเฉพาะไอหมูบดข้างในของเขาออกมานะครับเดี๋ยวเราจะเอามาผัดกันนะครับตรงในกระทะเลยคุณผู้ชมตั้งกระทะให้ร้อนจัดลงน้ำมันมะกอก นะครับ เรามีเนื้อสับด้วยนะฮะลงเนื้อไปก่อนเลยเพราะเนื้อมันละเอียดกว่า อ่า เหมือนกับเอาลงไปรวนนะคุณผู้ชม แล้วก็ Italian sausage ลงไปยีรวน ให้เข้ากัน ยีให้เข้ากันดีนะครับ ต้องอันนี้ต้องเร่งมือนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมต้องยีไม่งั้นเดี๋ยวพอมันสุกเกินไปแล้วมันไม่รวมกันมันมันแห้งนะ อืมหอมมากคุณผู้ชมใช้ไฟแรงเลย มันน้ำในเนื้อเขาจะคายออกมาด้วยคุณผู้ชมต้องผัดให้แห้งนิดนึง รสเค็มคุณผู้ชมต้องระวังนะครับเพราะ Italian sausage เขาปรุงรสมาแล้วนะฮะรสออกเค็มด้วยถ้าเราสาดเกลือลงมาเยอะไปกินไม่ได้ขึ้นมาอย่ามาโทษกันนะคุณผู้ชม นี่ครับยี ยีให้แหลกให้เข้ากัน ให้ความหอมและรสชาติของเขาออกมารวมกัน เอาละครับตอนนี้เนื้อ เริ่มร่วนดีแล้วคุณผู้ชม จานนี้ต้องมีการอบนะคุณผู้ชมอย่าลืม warm เตาอบไว้นะฮะผม warm ไว้ที่สองร้อยเลยคุณผู้ชมผมต้องการอบหน้าเขาเฉยๆนะ หรือจริงๆก็เอาแบบ play safe ว่าหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้นะครับ อ่าผมจะผัดให้ขึ้นสีแห้งๆสวยๆหน่อย ไม่ต้องแห้งดีหรอกแต่ให้คลุกคลิกอ่ะอ่าโอเคผมลง ออริกาโน่ครับลงไปเลยออริกาโน่สดลงมันทั้งก้านเลยคุณผู้ชมตอนเราออกก็ออกง่ายดีนะครับ หอมมากนะครับแล้วผมก็จะลงฮาลาเปโน่ที่ผม เอาเม็ดออกแล้ว slice ลงไปเลยเพิ่มกลิ่น ให้มันแบบเผ็ดร้อนหน่อยนะจานนี้ผัดไปด้วยกัน โอเคครับแน่นอนปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยและปาปริก้า เพื่อผัด งวดคลุกคลิกดีแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชม ไอ้เจ้าไส้ของเราก็พร้อมแล้วซูกินี่ของเรานะครับผ่าครึ่งแล้วก็คว้านเอาข้างในออกอย่างนี้คุณผู้ชมนะครับเตรียมไว้เลย หลังจากนั้นคุณผู้ชมตักใส่เลยครับพี่น้องเลย ลงไปเลยตามชอบ ออริกาโน่ที่เป็นก้านๆนะก็เอาออกหน่อย นะครับพอมันเป็นก้านมันเอาออกง่ายนะ หรือจริงๆอะใส่ไปด้วยก็ได้คุณผู้ชมไม่ผิดกติกา อืม ใส่เยอะๆ อืม ปาปริก้าเยอะๆไม่ใช่ปาปริก้าพูดผิดฮาลาเปโน่จะได้กลิ่นหอมๆนี่พูนๆเลยก็ได้คุณผู้ชม อ่า เอาละประมาณนี้นะครับ โรยปาปริก้าซ้ำข้างบนหน่อย นี่นะครับนี่ที่ผมจะทำต่อไปก็คือเราจะโปะหน้ามันด้วยชีส เอา อยู่ดีๆดิ เอา เอา แม่ เปิดยากอีก เฮ้ย โอเคคุณผู้ชมฉีกดื้อๆเลยครับเราใช้แซนด์วิชชีสนะครับมันเป็นเชดดาร์ โปะลงไปอย่างนี้เลย อืม ให้เขาเข้าไปละลายเองในเตาอบ อือฮึ โปะไปเลยครับนี่ผมจะโรย เกล็ดขนมปังนิดหน่อยนะครับ ลงบน หลังชีสเนี่ยแหละ เพราะว่าชีสมันหนึบ มันก็จะจับเกล็ดขนมปังทีนี้เราก็จะมีความกรุบกรอบและได้สี น้ำตาลทองสวยๆอ่า โอเคประมาณนี้แค่นี้คุณผู้ชม หนึ่งร้อยแปดสิบองศาอบไปจนกว่ามันจะละลายนะครับก็คงกินเวลาประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีเท่านั้นเองคุณผู้ชมเราเดี๋ยวได้แล้วมาดูกัน จุบๆโอเคครับอบเรียบร้อยคุณผู้ชมพร้อมแล้วเรามาจัดจานรอกันดีกว่านะครับผมจะโรยเกล็ดขนมปังลงบนจานให้ ให้มันเกลี่ยๆกระจายกระจายนิดนึงอ่าที่ลงมันไม่ใช่อะไรคุณผู้ชม ให้เจ้าซูกินี่มันลงมาวางแล้วมันแบบ ไม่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 พลิก แล้วมันก็ดูเก๋ๆดีด้วยนะครับโอเค จัดซูกินี่ลงเลยโอ้ยร้อน นะฮะแวบเอาให้ ฟึบชีสเยิ้ม ชิ้นหนึ่ง อืมเอาเอาเอาอย่าโค่นนะ อย่าโค่นนะจ๊ะ อืม ฟึบมาเกยกันไว้ เราโชว์ด้านไหนดีโชว์ด้านนี้ดีกว่า ประมาณนี้อ่าคุณผู้ชม นี่ผมจะโรยปาปริก้าให้ทั่วๆ โรยน้ำมันมะกอกหน่อยให้มัน หน้าไม่แห้งเกินไปคุณผู้ชมอ่า ให้ดูชุ่มชื้นหน่อย นะครับ ปาปริก้าอีกหน่อย ปึ๊บ พริกไทยด้วยครับแต่งให้ดูมี สีสันและไหนๆเรามี ทับทิม ลงไปเลยครับเพิ่มสี สวยๆคุณผู้ชม แปะหนึ่ง มีใบเสจครับ แต่งเพิ่มไปด้วยคุณผู้ชม สวยๆ เสร็จเรียบร้อย ง่ายนิดเดียวเองคุณผู้ชม Baked Zucchini ไอ ที เอ นะครับส่วนผสมคุณผู้ชมเข้าไปดูได้ใน food travel dot ที วี เว็บไซต์ของเราแล้วควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปด้วยกันกับใครใครก็เข้าครัวครับ